ในที่สุดบอสก็กลับมาแล้ว
เฮ้ย ทำไมถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปได้นะ เนอโป้ ไปเจอฉันที่บ้านนะ เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มก่อนแป๊บหนึ่ง
โอโอเคครับหัวหน้า
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบ
เนอโป้ ทำไมนายถึงปล่อยให้ไอ้จอยมันบ้าอำนาจขนาดนี้
หัวหน้าครับไม่ต้องดัดเสียงแล้วก็ได้นะครับ
โอเค โอเค เออทำไมนายถึงปล่อยให้จอยมันบ้าอำนาจอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ก็เสียงหล่อเกินไปนะครับหัวหน้า
งั้นก็ใช้เสียงปกติของฉันละกันนะ เนอโป้ ทำไมนายถึงปล่อยให้ไอ้จอยมันบ้าอำนาจขนาดนั้นน่ะ
ขอโทษครับหัวหน้าเพราะว่าผม ผมควบคุมมันไม่ดีผมต้องขอโทษจริงๆผมอึดอัดมากๆเลยครับหัวหน้าที่ต้องเรียกมันว่าหัวหน้าทั้งๆที่มันเป็นลูกน้องชั้นต่ำ
เฮ้ย นี่ฉันคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่เนี่ยที่ให้เจ้านั่นมันเป็นหัวหน้า ไอ้จอย ฉันขอฝากนายดูแลกองทัพสัตว์ประหลาดของฉันด้วยนะ ฉันไม่ว่างนะ ฉันจะไม่อยู่สักระยะหนึ่ง ฉันคงต้องพึ่งนายแล้วล่ะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังละกันนะ เพราะว่านายเป็นเพียงลูกน้องไม่กี่คนของฉันที่เป็นมนุษย์ ฉันฝากด้วยนะ อย่าทำอะไรเกินกว่าที่ฉันสั่งล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงตอนนี้มันก็ตายไปแล้ว ฉันฝากนายเอามันไปเผาด้วยนะเนอโป้
รับทราบครับหัวหน้า
เออ ว่าแต่นี่ฉันก็มาที่นี่ได้สักพักแล้วนะ ทำไมฉันถึงไม่เห็นโอดีเทคทีฟและสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆเลยล่ะ
สัตว์ประหลาดตัวอื่นกำลังพักอยู่นะครับส่วนโอดีเทคทีฟผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นฉันขอฝากให้นายสั่งคนไปหาโอดีเทคทีฟให้หน่อยนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับมันน่ะ
รับทราบครับหัวหน้า
ในเมื่อพวกเราคุยกันเสร็จแล้วนะ งั้นฉันขอตัวไปขี้ก่อนนะ ฉันอั้นมานานแล้ว
เฮ้ย ปรูดแปร โอ้โหเสียงนางฟังชัดจริงๆเลยสมกับเป็นหัวหน้า
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลาม
อยู่นี่นี่เอง โอดีเทคทีฟ
เฮ้อเสียงนี้มันคุ้นๆนะ
ฉันเอง คอสตูมแมน
นายมาที่นี่มาทำอะไรหรอคอสตูมแมน
ตอนนี้ไอ้จ๋อยมันตายไปแล้ว หัวหน้ากลับมา
ฮะอะไรกันนะ
ไอ้จ๋อยตาย
แล้วไอ้จอยมันตายได้ไงอะ
หัวหน้าเป็นคนจัดการ
ฮะตกกระจาย
หัวหน้าอยากจะคุยกับนาย ฉันก็เลยมาเรียกนายนะ ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ โอดีเทคทีฟ
พอดีว่าฉันมาทำธุระนิดหน่อยนะ หลังจากทำเสร็จฉันหิวน้ำฉันก็เลยมากินน้ำ
ขอสักแก้วได้ไหม
ไปซื้อ
ไม่มีตังค์
งั้นก็ไม่ต้องแดก
อยากกินฟรี
แต่ว่านายกลับไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันตามไป
ขอถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ นายไม่ได้
ไปซื้อ
ไม่มีตังค์
งั้นก็ไม่ต้องแดก
อยากกินฟรี
เฮ้ยฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ยศพใครถูกเผาเนี่ย
ไม่รู้
ต้องเป็นฝีมือของไอ้หัวหน้าสัตว์ประหลาดแน่นอน
เออ
ไอ้หัวหน้าสัตว์ประหลาดคนนี้มันอำมหิตเหลือเกินมันเผาคนทั้งเป็นโอ้โห
เออเออโอ้โห
เราต้องรีบตามหามันนะฉลามไม่งั้นมันจะทำอะไรเร็วๆมากกว่านี้อีก
เราไม่อยากเห็นเหยื่ออีกต่อไปแล้ว
โอ้โหดูศพก็ดีฉลาม
โอ้ยดำเป็นถ่านโหฟันก็เหลืองเฮ้ยนี่นี่ก่อนตายก็ไม่แปรงฟันเหรอเนี่ย
ขอให้ไปสู่สุคตินะครับคุณผมเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีนะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย
เออนั่นนี่คงไม่มีคนชั่วที่ไหนถูกทำร้ายด้วยคนชั่วหรอกเนาะ
เอาเขาไปฝังแล้วฉลาม ไปสู่สุคตินะครับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
ความดีที่คุณเคยทำไว้ขอให้คุณไปสู่สวรรค์นะครับ
ขอให้ไปสวรรค์นะคนดี
ฉลามไปตามหามันต่อเถอะ
จะขอกรวดน้ำก่อน ขอให้ไปสู่สุคตินะขอให้ความดีทั้งหมดที่ทำมาพาไปถึงสวรรค์
ไอ้ฉลามมีคนยืนตรงนั้นด้วย
ไง
เรามาถามดีกว่าว่าเขาเจอหัวหน้าสัตว์ประหลาดบ้างหรือเปล่าคุณครับเจอหัวหน้าสัตว์ประหลาดบ้างหรือเปล่าครับ
เสียงคุ้นๆมีอะไรเหรอครับ
คุณเห็นหัวหน้าสัตว์ประหลาดบ้างหรือเปล่าครับ
ถ้าหัวหน้าสัตว์ประหลาดแล้วก็ตายไปแล้วนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ได้ไงอ่ะ
พวกเรายังไม่ทันเจอหัวหน้าสัตว์ประหลาดเลยตายซะแล้วเหรอเอ้าแล้วตายได้ไงครับเนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นเขาบอกกันว่าตายแล้วนะ
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะใครเป็นคนจัดการวะเนี่ย
ไม่รู้ดิเฮ้ยแต่ว่าเมืองก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเออนั่นดิ เฮ้ย สุดยอดแต่ว่ามันแปลกๆนะ ระดับหัวหน้าสัตว์ประหลาดเนี่ยจะตายง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ